รถสักคันเนี่ยก็ยังไม่มีเลย
แต่ว่าเราเนี่ยเลือกที่จะเป็นคนดีได้ไม่ใช่หรอ
นี่มันไม่ใช่เงินของเรานี่
ฉันเอาเงินไว้ในนี้ไม่ใช่หรอ
ไอเนี่ยมันคนไม่ดี
เอาไงดีวะจะคืนหรือไม่คืนดีโอ้ยทำไมช่วงนี้มันเงียบจังเลยวะวันเนี้ยนั่งรอมาทั้งวันละรถสักคันเนี่ยก็ยังไม่มีเลย
เออ
ขออนุญาตถามนะคะ ร้านล้างรถเนี่ยเปิดไหมคะ
อ๋อเปิดครับคุณลูกค้าคุณลูกค้านั่งรอด้านในได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ ว่าแต่ล้างสีดูดฝุ่นเนี่ยนานหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่นานครับประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับคุณลูกค้าเนี่ยนั่งรอสบายๆที่ห้องรับรองลูกค้าได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ งั้นขอเก็บของในรถก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับ
เอาเงินมาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย เอาไงดี จะเอาไปหรือไม่เอาไป ไม่เป็นไรหรอกมั้ง คงไม่มีใครเห็นหรอก ฝากหน่อยนะคะ
ครับเชิญครับ ล้างให้สะอาดสะอาดให้เหมือนใหม่ไปเลยจะได้ได้ทิปเยอะ ไหน ทำความสะอาดในรถดีกว่า เฮ้ย เงิน เอาไงดีวะ จะเอา ไม่เอา หรือเอาดีกว่า ไม่เอา หรือเอาดีวะ ไม่เอาดีกว่า นี่มันไม่ใช่เงินของเรานี่ แต่ถ้า เราเอาเงินพวกนี้ไป เราต้องสบายทั้งเดือนแน่ๆ
เฮ้ยพ็อป ทำไรอ่ะเนี่ยเอาเงินมาแบ่งซะดีๆ
เงินเงินอะไร ไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยอย่ามาโกหกนะเอามา
เออก็ได้ เดี๋ยวฉันแบ่งให้
เออดี
รถของคุณลูกค้าล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
สะอาดและใช้เวลาไม่นาน ดีจังเลยนะคะ เป็นแค่ร้านเล็กๆ แต่ว่าล้างรถสะอาดมากเลย แถมราคาไม่แพงอีกด้วย
ขอบคุณมากเลยนะครับผมเนี่ยล้างรถให้คุณลูกค้าเนี่ยสะอาดทุกจุดเลยนะครับ ไว้โอกาสหน้ามาใช้บริการใหม่นะครับ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ฉันไปเอาทิปมาให้
เอ้ยไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉันนะคะ
เออ
เอ๊ะ ฉันเอาเงินไว้ในนี้ไม่ใช่หรอ หรือว่ามีคนเอาไป ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้คุณรอนาน ฉันนึกว่าลืมเงินไว้บนรถ แต่น่าจะลืมไว้ที่บ้านนะคะ แล้วฉันก็ไม่ค่อยมีเงินติดตัวด้วย ไม่งั้นเนี่ยคงมีเงินให้ทิปคุณมากกว่านี้ นี่ค่ะฉันให้
เออไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราไปเถอะนะคะ อ๋อ เดี๋ยวรบกวนคุณเนี่ยช่วยซักพรมรองเท้าให้หน่อยนะคะ ดูเหมือนว่ามันยังไม่สะอาด แล้วก็ยังมีคราบอยู่อะค่ะ
เดี๋ยวผมจะซักให้เดี๋ยวนี้แหละครับ
เออ เดี๋ยวก่อนสิคะ
ครับ คุณลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ฉันจะบอกว่าช่วยรีบให้หน่อยนะคะ
เอ่อได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบให้เลยนะครับ
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณจะเอายังไงต่อ
มองอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้มองอะไร
คุณครับ คุณคิดผิดแล้วนะครับที่เอารถมาให้ไอ้พร้อมมันล้างอ่ะ ไอ้เนี่ยมันคนไม่ดี ระวังไว้นะครับของในรถของคุณอาจหายได้นี่ผมเตือนแล้วนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ๋อคุณ ผมมีอีกเรื่องนึงจะบอกไอ้เนี่ยมันเป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่สั่งสอน มันไม่รู้จักหรอกนะครับผิดชอบชั่วดีอ่ะ
ฉันว่าล่ะ
สวยละ เขาพูดแบบนั้นก็แสดงว่าเขารู้เลยสิ ว่าเราเอาเงินของเขามา เอาไงดีวะ จะคืนหรือไม่คืนดี แต่ถ้า เราโดนจับได้แล้วก็ เราก็ต้องโดนไล่ออกแล้วเรื่องก็ต้องซวยกว่านี้แน่นอน เอาไงดีวะเอาไงดี เออคืนก็ได้เว้ย ไม่อย่างนั้นต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ซวยกว่านี้แน่ คืนก็ได้เว้ย
ล้างให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้าอยากให้ผมล้างตัวไหนเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับ
ไม่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณเหมือนกันนะครับ
ค่ะ คุณล้างให้ฉันเนี่ยคงทำให้มือของคุณเปื้อนมากเลยใช่ไหมคะ
เออ ครับ ครับ
ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าล้างสะอาดแล้วเนี่ยสิ่งสกปรกก็ออกไปหมดแล้วค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจริงครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำให้มือของตัวเองเนี่ยสกปรกอีกแล้วครับ
ทำผิดแล้วกลับมาแก้ไขใครๆก็อยากให้อภัยค่ะ
ครับ
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ฉันอยากให้นายเอาเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียน และเราเนี่ยอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ตลอดไป
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ไม่เอาเรื่องผม
คนเราเนี่ยผิดพลาดกันได้นะแต่ไม่ควรผิดพลาดจนเป็นความเคยชินแบบนี้
ครับ ใครๆก็พูดครับว่าเด็กกำพร้าแบบผมมันเป็นคนไม่ดี แต่สุดท้ายแล้วผมก็ทำตัวแบบนั้นอยู่
ก็ใช่ไง ถ้าเรารู้จักคิดไตร่ตรองเราก็คงไม่ทำแบบนั้น คำพูดของคนเราเนี่ยเป็นทั้งแรงผลักดันและทำให้เราผิดหวังได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา ว่าเราจะฟังแล้วทำยังไงต่อ
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็สั่งสอนเด็กกำพร้าแบบผมนะครับ
เราเลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าเราเนี่ยเลือกที่จะเป็นคนดีได้ไม่ใช่หรอ
ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกครับ
ดีแล้วล่ะที่นายคิดได้
ครับ
มันอยู่ไหนคะคุณตำรวจฉันขอด่ามันสักทีเถอะค่ะ
หากขัดขืนคุณจะเป็นผู้ต้องหาทันทีนะครับ
มือถือฉันหายไปไหนวะ
คุณจะเอาไอ้นี่นี่แหละยัดปากคุณเอาไหม
ฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มันลากคอแกเนี่ยเข้าคุก
บอกแล้วไงว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ
เออนาไปวันนี้แหละเชื่อฉัน
เออแค่นี้ก่อน อะไรก็ไม่รู้อารมณ์เสียจริงเลย ไปวันเนี่ยมันก็ดีสุดแล้วไหม ทำไมฉันรู้สึกเหมือนมีคนจับก้นฉันเลยวะ
ไม่ของเขาวะ
ไอ้ช่วยเลวไอ้บ้านี่แกมาแตะฉันทำไมเนี่ยฮะ
โอ้โห มาเป็นชุดเลย นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยทำไมจู่ๆถึงมาด่าผมล่ะ
เอ้าก็เมื่อกี้เนี่ยแกมาจับก้นฉันไง อ๋อ สงสัยคงทำบ่อยสินะถึงได้ไม่รู้สึกผิดอ่ะไอ้ช่วยเลว
จ้างอะไรคุณนี่คุณหุบปากเลยนะถ้าคุณไม่หยุดแล้วก็ คุณจะเอาไอ้นี่นี่แหละหุบปากคุณเอาไหมฮะเอาไหม
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันเป็นผู้หญิงนะอีหน้าตัวเมียแกกล้าทำร้ายร่างกายผู้หญิงงั้นเหรอได้ฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มันลากคอแกเนี่ยเข้าคุกให้มันรู้ซะบ้าง
เฮ้ย มือถือฉันหายไปไหนวะ
อ้าวคุณ มองหน้าผมทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะใส่ร้ายผมว่าผมเป็นคนเอามือถือคุณไปอีกอ่ะ
และถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นหมาตัวไหนฮะเมื่อกี้เนี่ยฉันคุยโทรศัพท์พอวางสายเสร็จฉันก็ใส่ไว้กระเป๋าด้านหลังกางเกงตรงนี้ แกนั่นแหละเป็นคนเอาไปเอาคืนมาอยู่นี้เลยนะ
คุณครับผมบอกแล้วไงครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนจับ อ่ะ ผมสาบานเลยก็ได้ผมไม่ได้ทำจริง
สาบานตอนเนี้ยก็คงไม่ทันแล้วล่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะก็ได้ช่วยด้วยค่ะมีโจรมาแตะอ่างฉันแล้วก็ขโมยมือถือฉันไปค่ะช่วยด้วยค่ะ
นี่คุณหยุดเดี๋ยวนี้นะผมบอกให้หยุดไง
ก็มือถือฉันคืนมาสิ
คุณคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณคะช่วยฉันด้วยนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยมันมาแตะอ่างฉันค่ะแถมไม่พอยังขโมยมือถือฉันไปอีกนะคะแล้วเมื่อกี้มันบอกฉันว่ามันจะขู่ทำร้ายร่างกายฉันด้วยค่ะ
จริงเหรอคะ โห คนนี้มันเลวครบสุดจริงๆ
คุณครับผมบอกแล้วไงครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำถ้าพวกคุณสองคนไม่เชื่อแล้วก็โทรแจ้งตำรวจสิเอาเลยครับเอาเลยสิเอาเลย
อย่าท้าฉันนะ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจช่วยมาจับโรคจิตคนนี้หน่อยค่ะ ที่สวนสาธารณะค่ะ ด่วนเลยนะคะ คุณตำรวจค่ะ เห็นไหม ฉันบอกว่าฉันทำจริง
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันต้องช่วยคุณอยู่แล้ว ฉันไม่ยอมให้คุณอะตกเป็นเหยื่อของโรคจิตคนนี้หรอกค่ะ
ผมบอกแล้วไงครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ
คุณตำรวจคะทางนี้ค่ะจับไอ้ผู้ชายคนนี้เข้าคุกไปเลยนะคะเมื่อกี้เนี่ยมันแตะอ่างฉันแล้วก็ขโมยมือถือไปค่ะแถมไม่พอนะคะมันเนี่ยยังมาด่าฉันอีกค่ะ
คุณตำรวจครับผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับผมบริสุทธิ์ใจจริงๆ
เรื่องนี้ผมต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับ คุณเชิญไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ ส่วนคุณต้องถูกควบคุมตัวไปโรงพัก เพราะว่าคุณเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
คุณตำรวจครับผมไม่ได้เป็นคนทำจริงนะครับ เพราะว่าคุณตำรวจเอาเวลาที่มาจับผมเนี่ยเอาไปจับโจรตัวจริงดีกว่าไหมครับ
เรื่องนั้นอ่ะผมต้องทำอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้คุณเป็นผู้ต้องสงสัย หากขัดขืนคุณจะเป็นผู้ต้องหาทันทีนะครับ ช่วยให้ความร่วมมือด้วยครับ
ครับ
งานเนี้ยแกไม่รอดแน่
จากการตรวจสอบลายนิ้วมือแล้วเนี่ย ไม่มีลายนิ้วมือของผู้ชายคนนี้ติดอยู่ที่กางเกงของคุณเลยนะครับ
เป็นไปไม่ได้ค่ะตอนที่ฉันหันหลังมาเนี่ยก็เจอแต่ผู้ชายคนนี้
บอกแล้วไงว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ
ผลออกมาแล้วครับ ไม่มีจริงๆ แล้วผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ร้ายแน่นอนครับ
ถ้าไม่ใช่ผมงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้นานๆเนี่ยเสียเวลา
เดี๋ยวก่อนค่ะ แล้วมือถือฉันหายไปไหนถ้าคุณไม่ได้เอาไปอ่ะ
เอ่อมือถือของคุณตอนนี้เรากำลังตามหาสัญญาณอยู่ครับคาดว่าพรุ่งนี้เช้าคงจะเจอครับ
พรุ่งนี้เลยเหรอคะเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอคะคุณตำรวจฉันจำเป็นต้องใช้มือถือจริงๆค่ะ
นี่คุณตำรวจเขาก็บอกอยู่นะครับว่าพรุ่งนี้อ่ะ นี่คุณฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องได้ไงครับ
รู้ค่ะ ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับฉันด้วยเนี่ยโอ๊ย
ผมก็ต้องขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะครับหวังว่าคุณตำรวจเนี่ยจะเจอคนร้ายตัวจริงไวๆนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีใครเนี่ยเป็นแพะรับบาปอีก ผมขอตัวกันนะครับ อยู่ตรงนี้นานๆเสียเวลา
มันอยู่ไหนคะคุณตำรวจฉันขอด่ามันสักทีเดียวค่ะ
นี่คุณ มาถึงก็ไวๆเลยเหรอ หัดใจเย็นบ้างสิถ้าคุณยังทำอารมณ์แบบนี้ต่อไปมีหวังเนี่ยไม่ได้แก่ตายแน่
คุณน่ะสิไม่ได้อยู่ถึงแก่ตายแน่ไม่แน่นะหลักฐานจากกล้องวงจรปิดวันนี้อาจจะเป็นหลักฐานมัดตัวคุณก็ได้
นี่คุณยังไม่เลิกสงสัยผมอีกเหรอ
ยัง จนกว่าตำรวจจะยืนยันและนอนยันกับฉัน
แต่ตำรวจก็บอกแล้วนี่ว่าหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ชี้ตัวมาทางผม คุณก็ลองใช้สมองเท่าหางอึ่งคุณเนี่ยคิดดูนะครับถ้าสมมติว่าผมเป็นขโมยจริงๆเนี่ย ผมจะมานั่งเถียงคุณตรงนี้เหรอผมก็คงหาที่หลบซ่อนแล้วละมั้ง
อืม ก็จริงแฮะ
ไม่รู้แหละแต่ยังไงก็ต้องลอง
สวัสดีครับ คุณดากับคุณพร้อมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คือผมได้รับคดีของคุณดามาทำต่อครับ มือถือเครื่องนี้เป็นของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะมือถือฉันเองค่ะว่าแต่คุณตำรวจไปเจอที่ไหนคะแล้วคนร้ายเป็นใครฉันขอสั่งสอนคนหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกนะครับเพราะตอนนี้คนร้ายอยู่ระหว่างการทำแผนอยู่ครับ
นี่ครับ หน้าตาของคนร้าย
นี่คือกล้องวงจรปิดของวันนั้นครับ
แรงขึ้นไม่รู้อารมณ์เสียจริงเลย นี่ไม่ใส่พวกนี้
ว้า
คนร้ายเป็นผู้หญิงงั้นเหรอคะ
เออนี่ครับมาพอดีเลย
นี่เธอทำแบบนี้ได้ไงไม่รู้ว่าฉันเนี่ยเดือดร้อนมากแค่ไหนพูดสิขโมยมือถือฉันไปทำไมฮะ
พาเข้าห้องขังเลย
โอ้ยไม่ต้องฉันเดินเองได้นะ
ผู้หญิงคนนี้ก่อคดีมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะครับ
ฮะสิบครั้งเลยเหรอคะ
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าคนเราจะเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ ขนาดเป็นผู้หญิงยังกล้าทำเรื่องแบบนี้เลยอะ
ผมจะบอกอะไรให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงเนี่ย ต่างฝ่ายก็มีด้านมืดกันทั้งนั้น อยู่ที่ว่าใครจะจัดการด้านมืดของตัวเองได้ไหม เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าตัดสินคนที่ภายนอกนะครับ เพราะบางคนที่แต่งตัวโทรมอาจจะนิสัยดีกว่าคนที่แต่งตัวดูดีด้วยซ้ำ
ก็คงจริงที่คุณพูดนั่นแหละค่ะ โลกเปลี่ยนจิตใจคนเราก็เปลี่ยนตาม ฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ใช้คำพูดด่าคุณรุนแรงขนาดนั้นดิฉันใจร้อนไปหน่อยอะค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ช่างมันเถอะ เพราะตอนนั้นเนี่ยผมก็ใจร้อนเหมือนกัน แต่ถ้ามองกลับกันเนี่ย ถ้าผมเป็นคุณ ผมก็คงหัวร้อนไม่ต่างอะไรจากคุณหรอกครับ ที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยโดนลวนลาม แล้วหันมาก็ดันเจอผู้ชายอีก ถ้าจะผิดเนี่ยก็ผิดกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็แสดงอารมณ์ที่ไม่ดีออกมาเหมือนกัน
แต่ถึงยังไงคุณก็เป็นแพ้รับบาปนะคะ ฉันก็ต้องขอโทษจากใจอีกครั้งค่ะ ต่อไปเนี่ยฉันจะใจเย็นมากกว่านี้ จะไม่ตัดสินใครเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ครับ ถ้าคุณคิดแบบนั้นได้ ผมกล้ารับประกันเลยนะ ว่าชีวิตของคุณเนี่ยต้องดีขึ้นแน่นอน ใช้สติดีกว่าใช้อารมณ์นะครับ
ค่ะ